สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมมาเปิดร้านที่หทัยราษฎร์นะครับ ท่านใดมีพระเครื่องพระบูชา เครื่องเงินลายครามทุกชนิด หรือพวกกรอบทองที่ไม่ได้ใช้เศษทองที่ไม่ได้ใช้ ผมแนะนำอย่าทิ้งนะครับ คนที่เปลี่ยนศาสนามีพระมีอะไรอย่าทิ้งนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ เอามาให้ผมดูที่ร้านได้ ผมยินดีให้ราคาสูงมากๆนะครับ ถ้าผมชอบผมซื้อจริงนะครับ ซื้อดีนะครับ และซื้อจบด้วยนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องนะครับ ให้ติดต่อผมมาทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ ไลน์ ไว้ให้นะครับ ส่วนร้านอยู่ที่หทัยราษฎร์ติดถนนใหญ่นะครับ ข้างร้านบัวลอยปริญญาหรือปากซอยหทัยราษฎร์ ซอยเก้านะครับ ปากซอยนะติดถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงข้ามสมหวังเงินติดล้อนะครับเดี๋ยวพิซซ่าคอมพานีนะครับ อยู่ตรงข้ามเป็นร้านใหญ่นะครับ เป็นร้านใหญ่อาคารสองชั้นนะครับ เอาไม่ดูที่ร้านได้ ให้ราคาดีปรึกษาฟรี มีอย่าลืมนึกถึงผมนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แผนที่ปักหมุดร้านไว้ให้นะครับ ร้านมีทั้งหมดสามสาขานะครับ อยู่นวมินทร์หนึ่งสาขา แล้วก็สายใต้ใหม่หนึ่งสาขาสองสาขา แล้วก็หทัยราษฎร์เป็นสาขาที่สามสาขาใหญ่นะครับ ผมจะอยู่หทัยราษฎร์นะครับ ส่วนมากนะครับ อย่าลืมนะครับ มีเอามาให้ที่ร้านได้เลยนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ สวัสดีครับ